สวัสดีค่ะ มาชงกาแฟกันนะคะ กาแฟเย็นหวานมันเข้มข้นสองแก้วนะคะ อ่าเราก็เตรียมอุปกรณ์มานะคะ สองแก้ว แกะช้อนที่เราใช้นี่จะเป็นช้อนใหญ่กว่าช้อนกาแฟทั่วไปนะคะ ช้อนกาแฟทั่วไปจะอันเล็กๆหน่อย แต่อันช้อนที่เราใช้อันนี้จะเป็นช้อนใหญ่กว่าช้อนกาแฟนะคะ หาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปค่ะ มีขายนะคะ เราก็จะใช้ช้อนนี้เป็นช้อนตวงนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สองแก้วเราจะใช้ครีมเทียมอยู่ที่แปดช้อนนะคะ แฟนคลับขอหวานหน่อยนึงเราก็ แก้ว อ่า เราก็จัดให้นะคะ สองแก้วเขาขอน้ำตาลสามช้อนนะคะ แฟนคลับขอน้ำตาลสามช้อน อันนี้เป็น อ่า ช้อนเล็กเอาไว้ตวงกาแฟนะคะ <coughs> อันนี้ก็ <coughs> มีขายตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปหาซื้อได้ค่ะ สองแก้วเราจะใช้ ผงกาแฟอยู่ที่ห้าช้อนนะคะ เราก็ตวงน้ำร้อนนะคะ น้ำร้อนเราแก้วหนึ่งเราจะใช้น้ำร้อนอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะ สองแก้ว ค่ะ เราก็ใส่น้ำร้อนลงไป เราก็จะชงนะคะ ชงให้ทุกอย่างละลายดีค่ะ ก็ชงไม่ยากนะคะ มันละลายไม่ยาก เพราะว่าเราใช้น้ำร้อนเดือดจัดๆ ร้อนจัดๆเนี่ย มันก็จะละลายได้ง่ายค่ะ เสร็จแล้วเราก็ เติมนมข้นหวานลงไปค่ะ สองแก้วเราจะใช้นมข้นหวานอยู่ที่สี่ช้อนนะคะ ละลายดีแล้วเราก็เตรียมน้ำแข็งมานะคะ เตรียมน้ำแข็งมา เทน้ำกาแฟที่เราชงลงไปค่ะ ราดด้วยนมข้นจืดนะคะ เราก็จะได้กาแฟเข้มข้นหวานมันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ กาแฟเข้มข้นหวานมันค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ